จำคำครัวไว้นะคะเรารวยได้ตั้งแต่วันนี้เราสำเร็จได้ตั้งแต่วันนี้ไม่มีใครรวยกว่าเราไม่มีใครดีกว่าเราไม่มีใครเจ๋งกว่าเราเราเป็นผู้กำหนดชีวิตตัวเองวันนี้เรามีห้าบาทเราก็รวยในแบบของเราจะบอกว่าลองนะคะเริ่มจากวันนี้เลยทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อไปจากนี้การเดินทางของเราจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีจำไว้นะคะ เลือกโฟกัสและรับแต่สิ่งที่ทําให้เราปังเท่านั้นเลือกรับแต่โฟล์ดีๆเท่านั้นอะไรเป็นทุกข์รีบวางแก้ไขไม่ได้หาคนช่วยแก้อะไรที่เอ้ยมันจะยังไงดีเอ้ยมันจะเป็นไปนในทางไหนหาคนคุยด้วยหรือหาคนที่คุยแล้วคุณจะไปต่อได้อย่าเลือกคุยกับคนที่ติดลบบ่อยๆจงโฟกัสนะคะกับคนที่พาเราไปรวยได้จริงๆใครก็ตามนะที่ไม่มีที่ยึดไม่มีที่แบบ ลองยึดครูเอาไว้ลองยึดแล้วเดินไปกับครูครูไม่ปล่อยมือพาะคุณแน่นอนลองจับครูเอาไว้สักปีหนึ่งปีเดียวก็พอเอาจริงกับครูปีหนึ่งครูบอกอะไรกูทําหมดครูบอกอะไรกูทําตามครูไม่ให้คุณมาเสียงเงินกับครูแน่นอนค่ะไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สไม่ต้องเรียกเรียลายเงินครูไม่เอานะคะลองฟังครูแล้วเอาไปทําทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตแล้วมาดูกันคุณรวยได้ทันที เพราะคุณรู้สึกมัง่งคั่งเงินห้าบาทของคุณหยอดกระปุกนั้นใส่กระปลุกนี้คุณฟังนะคะคุณมัง่งคั่งทันทีเลยแล้วความมัง่งคั่งมันจะสร้างเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแน่นอนครูเชื่อแบบนั้นเพราะครูเป็นคนหนึ่งที่ทําแบบนั้นเริ่มจากเงินที่ไม่มีเลยแต่โคตรมัง่งคั่ง แล้วเราจะไม่รวยไปด้วยกันมันจะเป็นไปได้ยังไงขอให้ทุกคนนะคะทุกคนข่าบุญใดก็ตามนะคะที่ข้าพเจ้านางชานิตาแดงวิชัยหรือครูพี่พรเจ้าของแบนรนด์นบเก้านะคะได้กระทํามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาติบุญที่ข้าพเจ้าได้ทํานี้ขอส่งถึงทุกคนขอบารมีแห่งบุญขออานิสงส์แห่งบุญส่งถึงทุกคนให้ทุกคนแคว้วคาดปลอดภยัยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทําการงานสิ่งใดให้ประสบความสําเร็จลุ่งเรืองลุ่งโล์สำเร็จสําเร็จสําเร็จเป็นจริงปาฏิหารนะคะทุก คนสาธุสาธุสาธุ